กับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International นะคะ สวัสดีคุณพวรรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณวงวดีและอาจารย์สุดาทิพย์ค่ะ
อืม จ้ะ
ค่ะ คุณพวรรณ์ค่ะทิศทางทองสัปดาห์นี้มองอย่างไรบ้างค่ะ
ก็คงจะต้องดูว่าช่วงเนี้ย
ค่ะ
ทางรัสเซียเนี่ยมีข่าวอะไรกันคืบหน้าบ้างนะคะ
อืม
และหลังจากการที่รัสเซียกับยูเครนพยายามตกลงกันแล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่ได้มีท่าที
อืม อืม
ที่ชัดเจนมากมากเท่าไหร่กอบกับทางนาโต้ก็มีการตกลงว่าจะมีการส่งทหารเข้ามาช่วยยูเครน แต่ตรงนี้สังเกตได้ว่า react ของตลาดเนี่ยหลังจากข่าวพวกนี้ทองคำไปทำ
อืม
high อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า
อืม
ยู เอส ต่อทรอยซ์อาวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่สามารถยืนอยู่ระดับนั้นได้
อือฮึ
ปิดตลาดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยซ์อาวแต่เช้านี้สังเกตได้ว่าตลาดเนี่ยเริ่มเริ่มที่จะมีการ
อือฮึ
take profit กันลงมาแล้วก็
ค่ะ
อืม
มาทำ low อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า
อืม
หลักๆก็มาจากประธานเฟดหลายๆสาขา
อืม
เริ่มออกมาบีฟในลักษณะที่ว่าเขาประเมินว่าทองเอ่อเขาจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย
อือฮึ
ให้ไปถึงเป้าที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์จากหลายๆแบงก์ก็ออกมาประเมินว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นสองในสี่ครั้งที่มีโอกาสที่จะลดทีเดียวเอ้ยเพิ่มทีเดียวจุดห้า
อืม
basis point แล้วก็อีกสองครั้งเป็นจุดสองห้า basis point
อืม
ถ้าเป็นไปตามคาดเนี่ยอันนี้แหละน่าจะเป็นปัจจัยหลักๆที่จะกดดันราคาทองคำจะสังเกตได้ว่าทองคำยังไม่เลือกข้าง
อืม อือฮึ
ค่ะ
เร็วสุดของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตอนที่มันถูกเทคลงมาอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ดูค่ะวันนี้วัดใจหลุดหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม
อืม
รับถัดไปอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หลุด หนึ่งพันเก้าร้อย เก็บมือไว้ก่อนดูว่ามันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย
อืม
เนี่ยทรงมันอาจจะเสียไปนิดนึง
ค่ะ
อาจจะมีโอกาสเป็น sideway down แต่หลักๆแล้วก็ปัจจัยตอนนี้นอกจากข่าวที่ชัวร์ๆแล้ว
อืม
ค่ะ
ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถ้าจะเป้าหมายถึง สองจุดห้า basis point เนี่ย
อือฮึ
ทองคำน่าจะเป็นขาลงแต่ที่ยังลงไม่สุดเพราะว่าคอยจังหวะที่ว่าข่าวของยูเครนกับรัสเซียเนี่ยจะไปทางทิศทางไหนอเมริกากับยุโรปทั้งสองทั้งสองกลุ่มเลยก็
อือฮึอืม อืม อือฮึ อืม
ค่ะ
ออกมากดดันรัสเซียเพราะเขาเชื่อกันว่าถ้าถูกถูกคว่ำบาตรแล้วเนี่ยรัสเซียน่าจะมีการขายทองออกมา
อืม
ซึ่งเองทางยูโรโซนก็มีการออกมาคว่ำบาตรในลักษณะที่ว่า
อือฮึ
ห้ามทำธุรกรรมใดๆกับ ทางรัสเซียถ้ามีการซื้อขายทองรวมถึงอเมริกาด้วย อเมริกานี่ประกาศนอกจากบริษัทใหญ่แล้วบุคคลก็ห้ามเข้าไปยุ่งกับการซื้อขายทองคำในรัสเซีย เพราะฉะนั้นเองรัสเซียเป็นผู้ผลิตทองคำอันดับสามของโลก
ค่ะ
สามร้อยกว่าตัน
อืม
อืม
จะเก็บมาขุดได้แล้วจะไปไหนปัญหาหนักอยู่ที่รัฐบาลเอ่อรัสเซียจะต้องเข้ามาซื้อเพื่ออุ้มไอ้ไอ้โรงโรงหลอมเหล่านั้นหรือเหมือง
อือๆ
อืม
เหล่านั้นกอบกับทางยุโรปซึ่งเขาเอ่อบางแบงค์เนี่ยมีการปล่อยกู้ไปที่เหมืองพวกนี้
อือฮึ
ด้วยปริมาณที่ค่อนข้างเยอะถ้ามีการหยุด support เงินจริงๆรัฐบาลของรัสเซียจะต้องเป็นตัวเข้าไป support เหมืองเพราะฉะนั้นเองหนักที่หนึ่งขายทองที่มีอยู่หน้าตักไม่ได้สองต้องเข้าไป
อือ
support เหมืองเพราะฉะนั้นต้องดูว่ารัสเซียหาทางออกการปล่อยทองยังไงเพราะฉะนั้นอนาคตถึงจะขึ้น ประเมินเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ สองพัน กว่าตันบวกอีกสามร้อยกว่ากว่าตันต่อปี
อืม
ถ้ายืนอยู่อย่างนี้สักสองปีสามปี
อืม
การถ้ามีการร่วงจริงๆนะนี่ต้องเตรียมใจค่ะ
อืม
ถือทองได้
อืม
เล่นตามโฟลว์ได้แต่ไปได้ด้วยไม่ไม่น่าจะเป็นเป็นปริมาณใหญ่อนาคตลงแน่ๆแต่ลงมันอยู่ที่เวลาจะลงด้วยเมื่อไหร่ยังไง
อือฮึ อือ ๆอือ
ค่ะ
ๆ
ต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุนทีนี้การลงของทองคำเนี่ยก็อยู่ที่ว่า ปัจจัยทางเศรษฐกิจ จะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นปัจจัยอันนี้คือปัจจัยถัดไปก็จะปัจจัยเรื่องเฟดปัจจัยเรื่องเอ่อรัสเซียแล้วปัจจัยถัดไปคือเงินเฟ้อ
ค่ะ
อือฮึ
อันนั้นจะมาเป็นตัวช่วยให้ทองคำเนี่ยอาจจะลงได้ด้วยปริมาณที่ไม่ไม่เร็ว
อืม
อืม
ความความเร็วอาจจะไม่แรง
ค่ะ
อื้อฮือ
หรืออาจจะไม่ลึกเพราะฉะนั้นสามปัจจัยเป็นปัจจัยหลักๆที่นักลงทุนต้องใช้
อืม
กรอบการพิจารณาในการลงทุนก็หลักๆสามตัวนี้เป็นหลักแล้วก็มาดูว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีข่าวอะไรบ้างที่เป็นข่าวใหญ่ในในในสัปดาห์ก็จะมีข่าวเอ่อรายสัปดาห์เลยค่ะเศรษฐกิจรายสัปดาห์การจ้างงานของ
ค่ะ
เอ ดี พี ในวันพุธวันพฤหัสจะมีผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานไฮไลท์หลักของสัปดาห์นี้อยู่ที่วันศุกร์ค่ะ
อืม
ผู้ขอเอ่อการจ้างงานนอกภาคเกษตร
อือฮึ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น ครั้งนี้คาดการณ์แค่ สี่แสนแปดหมื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่า
อือฮึ
สี่แสนแปดหมื่น
อืม
อันนี้จะเป็นตัวกดดันแล้วก็ผลักดันราคาทองคำไฮไลท์หลักอยู่ที่วันนี้อาจจะได้เลือกข้างค่ะว่าทองคำจะไปทิศทางไหนค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะ วันนี้อยากจะได้เห็นทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ